สวัสดีครับ ผมเด็กชายเจตรินแซ่เฮงเลขที่เก้าป สามทับหกครับ วันนี้ผมจะมาอ่านกลอนธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยครับ เมื่อนั้นองค์พระชัยเชษฐ์เรืองศรี เห็นสอนกุมารชาญรินที กลับเป็นมาลีประหลาดใจ วิปริตผิดเพศไม่เคยพบ พระปารภพิศวงสงสัย คิดพลางทางเสี่ยงสินชัย เดชะฤทธิไกรธนูนี้ แม้นกุมารมิใช่โอรสางของนางสุวินชามารสี ขอให้สอนสิทธิ์ฤทธีสังหารกุมารนี้ให้วายปราณ แม้เป็นลูกน้อยนางโฉมชาย ให้สอนกลายเป็นทิพอาหาร เสียงแล้วขึ้นสอนรอนราน แพงไปให้พลานกุมารา สอนทรงองค์พระชัยเชษฐ์อาเพศไม่ผ่านโอรสัง กลับเป็นเอมโอดโทษชนา เกลื่อนกลาดดัสดาพนาวัน ขอบคุณครับ